สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา มิ้นกับแฟนได้ไปเที่ยวเกาะล้านกัน แฟนมิ้นได้ค้นหาที่พักจากเว็บไซต์หนึ่ง ได้ที่พักเป็นโรงแรมสี่ดาว บรรยากาศภายในน่าอยู่ร่มรื่นมีสระว่ายน้ำ ซึ่งห้องที่มิ้นอยู่นั้นอยู่ลึกสุดของที่พัก บรรยากาศภายในห้องค่อนข้างผิดหวังไม่สมกับราคา เพราะห้องก็ไม่ได้สวยอะไรมาก วิวก็ไม่มี แต่มิ้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะตั้งใจมาเที่ยวทะเล แค่มีห้องพักไว้อาบน้ำแล้วก็นอนแค่นั้นก็พอ หลังจากเก็บสัมภาระเสร็จ ทั้งคู่ก็ออกไปดำน้ำถ่ายรูปเล่นกันจนเหนื่อย พอตกกลางคืนก็กลับมานอนด้วยความเพลีย ขณะที่มิ้นนั้นหลับอยู่ เธอก็ฝันว่าแฟนปลุกเพราะเจอผี มิ้นก็ลืมตาขึ้นมา เห็นหัวผู้หญิงอยู่บนเพดาน ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด ผมยาวสยายน่ากลัวมาก แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรมิ้น เธอจ้องมองมาที่มิ้น ใบหน้านิ่งเฉย ไม่ได้โกรธหรือยิ้มให้ แล้วมิ้นก็สะดุ้งตื่น เหงื่อแตกเต็มตัว รีบปลุกแฟนทันที ตอนแรก มิ้นก็ยังไม่อยากเล่าให้แฟนฟัง เพราะกลัวแฟนจะคิดมาก เลยบอกแค่ว่า ไม่อยากนอนแล้ว ฝันร้าย ไม่กล้าหลับตา เพราะกลัวจะฝันอีก มิ้นกับแฟนก็เลยตกลงกันว่าจะนอนเล่นกันจนเช้า ทั้งคู่นอนดูซิทคอมกัน เพื่อให้ลืมและหายคิดมาก มิ้นออกไปนั่งเล่นที่ระเบียงจนพระอาทิตย์ขึ้น เริ่มมีแสงสว่างบ้างแล้ว แฟนเลยบอกให้มิ้นเล่าความฝันให้เขาฟัง หลังจากฟังที่มิ้นเล่าจบ แฟนก็ปลอบใจมิ้นว่าอย่าคิดมากไปเองเลย แต่ด้วยความที่เพลียจากการไปดำน้ำกันมา ทั้งคู่ก็เลยหลับไปอีกรอบ ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ มิ้นมารู้ตัวอีกที ตอนได้ยินเสียงแฟนร้องอยู่ในลำคอ มิ้น รีบตื่นขึ้นมาปลุกแฟนทันที แฟนลืมตาขึ้นมามอง ใบหน้าของเขาซีด และมองไปรอบๆห้องด้วยอาการตื่นตระหนก มิ้นเลยถามว่าเป็นอะไร แฟนก็บอกว่าเราโดนแล้วว่ะ ใจมิ้นถึงกับสั่นด้วยความกลัว ตอนแรกแฟนก็ไม่ยอมเล่าเพราะกลัวว่ามิ้นนั้นจะกลัวจนไม่กล้านอนอีก แต่พอดูนาฬิกาตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้าแล้ว มิ้นเลยบังคับให้แฟนเล่าเพราะยังไงเธอก็ไม่คิดจะนอนต่ออยู่แล้ว แฟนมิ้นก็เล่าว่าในขณะที่หลับอยู่นั้นเขาได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันข้างหู พอตื่นขึ้นมาก็เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียง เขารีบลุกขึ้นมาจะปลุกมิ้น แต่ผู้หญิงคนนั้นหันมามองหน้าแฟนมิ้น แล้วก็กระโดดขึ้นมากดตัวแฟนให้นอนลงแล้วนั่งทับ ทำให้แฟนมิ้นขยับตัวไม่ได้ตะโกนก็ไม่ได้ อารมณ์เหมือนโดนผีอำ แต่แฟนก็บอกว่าเขาไม่เห็นหน้าผู้หญิงคนนั้น เขาพยายามดิ้นไปดิ้นมาจนหลุดมาจากภวังค์ได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็หายไป แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้หายไปไหนไกลเลย เธอกลับมาขึ้นคร่อมมิ้นแทน แฟนมิ้นเลยพยายามเรียกมิ้นให้ตื่น แต่แฟนมิ้นกลับสะดุ้งตื่นแทน เหมือนฝันซ้อนฝันอีกที ตอนนี้ผู้หญิงผมยาวหายไปแล้ว แต่เหมือนทุกอย่างจะยังไม่จบ เพราะตอนนี้แฟนมิ้นเห็นเป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นปะบ่า ยืนอยู่ปลายเตียง น่าจะอายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี เธอยืนนิ่งมาก แต่นิ่งได้ไม่นานก็มองมาที่แฟนมิ้น แล้วทำท่ากระโจนเข้าหาแฟนมิ้น แฟนมิ้นตกใจมาก ตะโกนเรียกมิ้นสุดเสียง จนมิ้นได้ยิน แฟนบอกว่าตะโกนเรียกชื่อมิ้น แต่มิ้นได้ยินแค่เสียงอือๆออกจากลำคอแฟนเท่านั้น สุดท้ายทั้งคู่เลยตัดสินใจออกไปกินอาหารเช้า เพราะไม่อยากอยู่ในห้องนี้แล้ว ขณะที่เดินออกมาจากห้องเพื่อออกไปกินข้าว เป็นจังหวะที่ห้องข้างๆ เก็บข้าวของออกจากที่พักพอดี คนดูแลก็ทักว่าทำไมถึงรีบออกจัง แต่พวกเขาก็ไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่ยิ้มอ่อนให้ แล้วก็รีบเดินไปเลย มิ้นกับแฟนก็เลยหันมามองหน้ากัน เป็นนัยๆว่ารู้กัน แต่ถ้าคิดในแง่ดีเขาก็อาจจะรีบกลับจริงๆก็ได้ หลังจากกินข้าวกันเสร็จนั้น มิ้นกับแฟนก็อาบน้ำ แล้วก็ออกไปทำบุญให้กับวิญญาณที่เห็นทั้งสองดวงทันที หลังจากกลับมาจากทำบุญเสร็จ ทั้งคู่ก็ไม่เจอวิญญาณปริศนาสองตนนั้นอีกเลย ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ